คนที่มีเงินเก็บ มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ไม่ใช่เพราะหาเก่งอย่างเดียว แต่เพราะเขามีสี่นิสัยนี้ติดตัว 1. เก็บก่อนใช้ จ่ายน้อยกว่าที่หาได้ เขารู้ว่าคนที่มั่งคั่งไม่ใช่คนที่หาเงินเก่งที่สุด แต่คือคนที่ใช้ชีวิตพอเหมาะ รู้จักเก็บ รู้จักใช้ และไม่ทำให้อนาคตตัวเองต้องลำบาก 2. ไม่ซื้อของตามอารมณ์ เพราะทุกครั้งที่อยากได้อะไร เขาจะถามตัวเองก่อนเสมอว่าจำเป็นจริง หรือแค่ความอยากชั่ววูบ เพราะเขารู้ดีว่าความสุขจากของฟุ่มเฟือยมันอยู่ไม่นาน แต่ภาระจากการใช้เงินเกินตัวนั้นมันนานกว่า 3. รู้คุณค่าของเงินและเก็บเก่ง เขามองเงินไม่ใช่แค่กระดาษ แต่เป็นเวลา หยาดเหงื่อ และแรงใจที่แลกมาด้วยชีวิต เพราะฉะนั้นการใช้จึงต้องมีเหตุผล ไม่ใช่ใช้ตามใจ 4. ไม่อวดรวย เขาไม่ต้องการใช้เงินเพื่อโชว์ใคร เพราะรู้ว่าความมั่นคงที่แท้จริง คือการมีเงินสำรองยามลำบาก ไม่ใช่การมีของหรูไว้ให้คนอื่นปรบมือให้